Beat นี่ บี พี เอ็ม หนึ่งร้อยแต่ตอนกูยังน้อยเงินลอยก็บ่มีกูเลยคิดเริ่มที่สิหาวิธี ที่กูสิ make up money make up money ให้มันดีกว่านี้ bro กูบ่ได้ดีมาแต่น้อย แต่แม่กูซื้ออ้อยพ่อกูซื้อน้อย ใจกูเกินร้อยย้อนเป็นหลานปู่แสง เครื่องกูเลยแห้ง กูมีอ้ายน้องสามคนละชื่อว่านัดโนดนนหล่อสู่คนโก้สู่คนเท่สู่คนกูเกิดอยู่เมืองสกล คนอากาศและเฮือนติดตลาด มีธุรกิจมินิมาร์ทอยู่กลางตลาดร้านบักใหญ่ชื่อร้านอ้อยมินิมาร์ทแต่ก่อนกูใช้เงินมือละพันบ่เคยขาด แม่กูบ่เคยให้ยากบ่เคยให้กูลำบากจนกระทั่งกูสิบสองขวบกูจังได้จวบกับความลำบาก ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป bro กูเริ่มบ่มีเงินใช้ bro พ่อกับแม่กูเริ่มผิดกันแล้วก็เจ้าก็แยกทางกัน bro ปล่อยให้กูเผชิญโลกคนเดียว bro กูเริ่มเรียนรู้ที่สิเป็นใหญ่เป็นโต ลองจะพัดจับผูหาทางที่สิเติบโต กูลองเหตุสู้แนว กูลองเหตุมาเบิดแล้วเพราะนามสกุลกูมันเพิดแก้วละบริโภคแล้วโว้กูพยายามที่สิพัฒนาความขึดให้คนหงึดกับความขึดให้มึงขึดให้มึงหงึด แล้วกูก็บ่ได้เห็นแก่ตัว กูพยายามเลี้ยงน้องอีกสองคน จนกูจบม หกไปเรียนต่อปริญญา เข้าไปได้มือเดียวกูกะต้องได้ลาออกเพราะมันสุดปอก กูบ่มีทางออก กูบ่มีทางเลือก เหตุยังได้ก็เหตุละไปซะก่อน หาเงินซะก่อน อดเอาซะก่อน ดึงผู้สาวมาก่อน แม่บอกให้มาหาเหตุงานอยู่กรุงเทพ แม่บอกให้มาหาอยู่นวนคร กูเลยได้หัวแม่กูบอกค่อยได้นอน เราบอกค่อยได้นอน เราเหตุแต่เวียก หาแต่เงิน ส่งให้ลูก เต็งก็พยายามที่สิหาซอยลาวถึงไปเป็นยามแล้วก็เหตุงานโรงงาน ห้องเช่าที่อยู่กับแม่น้อยกว่าฮอดหลังหนูฮอดบอกเป็นแต่อยู่ แต่มันก็ต้องได้อยู่ จากที่แม่เต็งเคยอยู่ลูลาย้อนปัญหาหนีสินก็เลยต้องหนีมา แล้วหนีมาแล้วห้าปีเหลืออีกห้าปี คดีหนีนี่จังเป็นโมฆะทางเลือกเดียวต้องสอบตำรวจให้มันติด มึงต้องฟิต มึงต้องใฝ่เหตุให้ได้สอบให้ติด กูตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบ กูอดหลับอดนอนและอดทน ทุกอย่างมันมีเหตุและผล ถ้าเฮาอยากเห็นผล ก็ต้องเหตุเหตุให้มันเกิดซะก่อน แล้วกูนะบอก คนสอบทั้งเบิดหมื่นห้าแต่เขาหลับแค่เก้าร้อยกว่า พอผลสอบออกมาปรากฏว่ากูสอบติดว่ะ กูได้เป็นตำรวจ bro กูสอบได้ที่หกสิบสอง bro แต่สุดท้าย